สวัสดีครับ
ส
ตอนนี้ก็อยู่อยู่ในรายการ
วัส
BTH Gamer ก็จะมาเล่นกับคุณป๋อคุณเบส
เฮ้ยบิ๊กถามอะไรหน่อย ไอ้ค้อนมันต้องใช้คู่กับโล่เหรอ
อะไร คอนกับโล
เปล่า
เนี่ยดูดูดู ดูดิฟันดูด่าด่าด่า
ก็ใช้ได้
ด่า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 
วันเรามาเจอ
สกายริม
ด่าด่าด่า
คุณเบส
ฟันดูด่าฟันดูด่าโอ้จ้า
เบสเพิ่งเข้ามา อืม
ใช้พลังหมัด
จ้า
ส่วนนี่ก็คือคุณปริก
จ้าคุณโป
คุณปริกนะครับ
คุณบิ๊กไม่พูดหน่อยเหรอครับ
พูดครับ
คุณเบสครับคุณเบส
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนครับ ผมว่าเวล
ฮึ
คุณเบสไม่แนะนำตัวหน่อยเหรอครับ
สี่ก็
คุณเบสครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเบสมาจากรายการคิวบอร์ดทีว
ครับ
ี
ผมมาจากรายการ BTH Gamer
แขกรับเชิญพิเศษได้ตังค์ยี่สิบบาทด้วยครับ
อืม แล้วเสร็จยังไงล่ะครับ คุณไม่มีคลิปเลย
What do you do? What do you do?
อืมมาดูอยู่ดู
Lockwood.
อยู่ครับ
What do you do?
ติดตามชมทันก็ช่วยติดตาม
แอบไป แอบไปยูแอบ
I am ช่างแอร์ I am ช่างแอร์ไม่ใช่เหรอครับ
มาปี
แอบไปยูแม่
ปี
I am ช่างแอร์
ปี
เออเป็นช่างแอบ
ไอ้ไอ้หุ่นไลกา
อู้อู้
อ๋อไม่ดู
ดูอ๋อ ขึ้นโตเตา
ตูเต้า
เฮ้ยช่วยหน่อย
เอากำทางฟ้าม
ปอปอปอ ปอช่วยหน่อยปอ
ขึ้นเต่าตูดฟ้า
เราพูดตังไม่ได้เราพูดตังไม่ได้
ขอฮิวให้กัน
ก็ไม่อยากพูด อู้ ตาย
เพื่อบิ๊กไปโดนอะไรมาทำไมถึงตาย
ออก รู้ยัง
อ๋อออกมาช่วยแล้วเจอออกแล้วก็มาช่วยแล้วพลังเต่าปั๊ม
เฮ้ยนั่น เฮ้ย เจอขอ
โอ้เมดมาช่วยหน่อย
ขอ ขอ
วิ่งมาหาอยู่เอ้ย
เจอ
พลังเต่า
โจมตีข้างบนให้
ออก ไอออกเอ้ย อ้าวเฮ้ยออกหาย
ข้าออกหน่อย
อู้อ่ะเฮือ อู้อ่ะเฮือ อู้อ่ะเฮือ
ออกมันนี่มันนี่ไอออก
ตัวเกมไหมครับไอคิวเหรอ ได้ได้ได้เซฟเลย
อยู่กับคนเงาเงา อยู่กับคนเดียวเด้อ
เอ๊เจอฮิวแมนเดี๋ยวแป๊บนึงขอแคท แคทก่อนนะป่ะ
แต่ทุกแต่ฉันกลับสุขใจ
เอาตูม
ก็ได้งั้นเดี๋ยวขอ
ตูม
เอ้า
ตัดคลิปก่อนเลยแล้วกัน